พร้อมแล้วนะ
ยังฮะ
เอายังพร้อมไหมครับ
เอาพร้อมแล้ว
พี่ซีครับเป็นไงบ้างวันนี้มาเริ่มร่วมงาน CentrAL LOVE THE EARTH
ก็จริงๆเอาจริงๆเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้แบบว่าเป็นตัวแทน ของในวันนี้นะครับผม CentrAL โรบินสันแบบว่าโปรเจกต์ Love the Earth ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนร่วมประมูลแบบว่าเยอะมากมายขนาดนี้ครับผมก็ อนุโมทนาบุญสาธุกับทุกคนจริงๆฮะที่ร่วมประมูลนะครับผมก็ขอให้มีความสุขทุกคนเลย
ก็คือแบบบรรยากาศการประมูลนี่คือดุเดือดเลยคิดไหมว่ามันจะไปถึงขนาด
เหมือน Ten Fight Ten นะฮะ
<laughs>
ไม่คิดแต่ก็รู้สึกว่าทุกคนก็แบบว่าตั้งใจแบบร่วมทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับผม
ในจังหวะที่มันไปถึงแสน feeling ของเรานี่เป็นยังไงเอ่ย
อยากลงไปประมูลด้วย แล้วอยากทำหน้าแบบเฉือนเขาแบบแสนแล้วไง
แสนยังไงฉันให้มากกว่า
ใช่แต่เอาสะดวกฮะทุกคนเอาสะดวก
ครับถามย้อนไปว่าปกติชีวิตประจำวันของพี่ซีอะค่ะก็คือแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือยังไงบ้าง
จะให้ตอบตรงๆแบบ100%มันก็ไม่ใช่อะเนาะก็
ครับ
เราก็สามารถทำอะไรแบบว่าที่ทำได้ด้วยตัวเองก็ทำครับผมถ้ามีโอกาสแบบว่าร่วมโปรเจกต์แบบปลูกต้นไม้ก็อยากจะปลูกเพราะว่าบ้านผมแบบชอบต้นไม้มากแล้วตัวผมเองก็ชอบต้นไม้เหมือนกันแบบชอบมากๆครับผมแล้วก็ที่สำคัญเราต้องแบบแยกขยะมันแบบคนละไม้คนละมือเนาะเพราะว่าประชากร บนโลกมันก็เยอะแล้วก็แบบช่วยกันคนละไม้คนละมือไอสิ่งที่เราสามารถทำได้ใครที่ทำได้แบบ100%ก็จะดีมากจะมอบโล่ให้เลย ครับผมก็ร่วมดูแลรักโลกด้วยกันครับ
ถ้างั้นในโอกาสนี้ก็อยากให้เชิญชวนแฟนๆกับแคมเปญนี้ของ CentrAL
ครับผมก็สามารถมาร่วมแคมเปญนี้ได้ทุกวันไม่ใช่แค่วันนี้เพราะว่าโลกอยู่กับคุณในทุกวันนะครับผมก็อย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ สามารถแบบทำอะไรที่เริ่มต้นจากบ้านเราเงี้ยเปิดปิดไฟแล้วก็บ้านใครอยากติดโซลาร์เซลล์ก็ได้หรือว่าใช้ถุงแบบ ไม่ใช้ถุงพลาสติกใช้ถุงผ้าในการแบบจ่ายกาดอะไรเงี้ยไปตลาดหรือทำซื้อของครับผมอะไรก็สามารถที่ทำได้ก็ ทำได้เลยครับผมก็มาสนุกกัน
กับแคมเปญในวันนี้
ครับผม
โอเคครับพี่ซีคือหลายคนถามว่าช่วงนี้งานหนักวันนี้
หลายคนถาม ไม่นะผมไม่หนัก
ก็วิ่งงานมานะ
โอ้ยอยากวิ่งอีก
เป็นยังไงบ้างกับแบบ
เพราะนานๆทีวิ่ง แต่ไม่เอาวิ่งทุกวันนะไม่ไหว
<laughs> เป็นยังไงบ้างกับแบบการปกติจะมาเป็นคู่แล้วช่วงนี้แบบออกงานคนเดียว
เป็นไงบ้างก็ถ้าถามไหมก็รู้สึกเงาๆครับผมแต่รู้สึกเงาๆปกติแบบว่ามาอีเวนต์คู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เขาไปรับจ็อบเพิ่มฮะเขาไปรับจ็อบเพิ่มเขาไปถ่ายหนังอยู่
ความรู้สึก อ๋อ
ใช่ครับผมเขาไปถ่ายหนังอยู่
แล้ววันนี้เองก็เป็นวันเสาร์วันนี้ซีรีส์ของเราก็คือ EP 5ไป EP 6กำลังเข้มข้นเป็นยังไงบ้างในส่วน
ใช่ครับผม ก็เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกทุกคนไปครับผมว่าจะมีเวลาอยู่กันสองคนมากขึ้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปทำอะไรบ้างแล้วจะเกิดเรื่องอะไรที่ดีไม่ดีหรือเปล่า
ความเข้มข้นก็คือแบบน่าติดตามคืนนี้เลย
น่าติดตามแน่นอนครับผมตอนนี้
มาเดินทางมาถึง EP 5 EP 6แล้วเนาะ
เฮ้ยเร็วมากเลยอ่ะผมรู้สึกเร็วมากเลยมันแบบมันมี 14 EP ใช่ไหมอันนี้ก็ EP แบบ ครึ่งทางแล้วอ่ะจะครึ่งทางแล้วอ่ะเออก็
ใช่
EP 7มีดูในโรงด้วยอยากเห็น react ทุกคนเหมือนกัน
แฟนแฟนแฟนก็คาดหวังว่ามาถึงกลางเรื่องเนี่ยจะมีโอกาสได้แบบ ฟังพี่ซีร้องเพลงประกอบซีรีส์หรือเปล่า มีไหมพอจะมีไหมพี่ซี
ร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้ว
ใช่
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาลง EP ไหนอ่ะ
อ๋อแสดงว่า
ใช่ใช่ ร้องไปแล้วพอมากเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเอามาร้องที่งานด้วย
ให้แฟน
เฮ้ยหรือว่าต้องลองวันที่7นี้เนี่ย
เออ
ยังไม่มีใครบอกเลยไม่หรอก ไม่ ยังจำเนื้อไม่ได้เลย
spoil หน่อยได้ไหม spoil หน่อยได้ไหม spoil หน่อยได้ไหม
มีประสาน
อืมภาษา ให้
แต่ทุกคนก็น่าจะรู้
EP 7ก็คือจะดูกับแฟนคลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ติดใจการดูซีรีส์กับแฟนคลับหรือเปล่า
เคยเปิดโรงแบบโดยชรัน
อืม
สนุกดีฮะเห็นทุกคนได้ดูแล้วก็แบบ reaction กันแล้วมีเสียงกันอะไรเงี้ยสนุกแต่ดูไม่รู้เรื่องนะ หมายถึงว่าผมเก็บรายละเอียดไม่ได้ผมก็ enjoy ไปด้วยก็ต้องมาเก็บรายละเอียด detail ของผมเองอีกทีเวลาดูแล้วดูละเอียดเงี้ยครับผมเลยชอบแบบดู reaction หรือว่า เขาแบบว่า react ดูอะไรเงี้ย
EP 7นี่มีเปิดขายหรือว่าเปิดให้แฟนคลับเรียบร้อยแล้วโอเค
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อย เต็มโรงแล้ว
แฟน คอนพี่แอมที่ผ่านมา
ฮะคอนพี่แอมไม่ได้ขึ้นฮะ
ครับก็คือ ค่ะไม่ได้ขึ้นแต่เป็นกำลังใจแล้วก็แบบน้องน้องนุนิวเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเหมือนกับว่างานมีตอย่างเงี้ยจะมีโอกาสที่แบบว่าเราไปเซอร์ไพรส์อีกไหม
อ๋อครับ ฮะ คอนเสิร์ตหนูเหรอทัวร์เอเชียเหรอ
ใช่ ใช่หลายคนคาดหวังหลายคนคาดหวัง
ไม่มีนะ ไม่คอนเสิร์ตหนูก็เป็นคอนเสิร์ตหนูอะไรเงี้ยไม่น่าจะมี guest
อืม
แต่ถ้ามีโอกาสไปสักประเทศก็ถือว่าไปพักผ่อน จะดูแลในฐานะ AR ผู้จัดการ
ก็คือแบบว่า ขึ้นคอนไม่แน่แต่ไปดูแลใกล้ชิด
ก็ถ้ามีโอกาสฮะถ้าไม่มีงานก็อยากไปสักครั้งเหมือนกันเพราะโหเขาทัวร์หลายที่มาก
อย่างนี้ต้องแบบมีเรียกค่าตัวเพิ่มไหม
ฟรีผมมาฟรี
ไปด้วยใจอย่างนี้หรือเปล่า
ไปด้วยใจไปด้วยใจฮะ
พร้อมดูแลหนู
หนูขอเงินหน่อย
อืม
ถ้าได้ ไม่ได้หรอก เคยขอแล้ว
ถ้าไม่จ่ายเป็นเงินจ่ายเป็นอะไรได้บ้างที่เราจะ happy
ก็คุยกันเล่นๆกัน ถ้าให้จริงเหรอ ก็ไม่ปฏิเสธนะเขาคงมอบเงินเหมือนความรักอ่ะยิ่งให้เยอะก็เหมือนความรักที่ให้มาก
เออ
หรือเปล่า
แต่ถ้าไม่จ่ายเป็นเงินอยากได้เป็นอะไร
ถ้าไม่จ่ายเป็นเงินเอาจริงๆก็ง่ายๆฮะก็เป็นกำลังใจให้กันคุยกันมีสเปซละคุยอะไรกัน ง่ายๆไม่มีอะไรมาก
ก็คือ support กัน
ถ้าให้ซีไปอ่ะซีว่าซีจะไปทำงานในอะไรให้คุณนิวเต้นไหมประสานเสียงไหม
ใช่ใช่ support กัน ผมน่าจะทำงานพังอะ <laughs> อย่าเลย
คิดว่าทำอะไรอยากทำอะไร
สมมติถ้าทำขึ้นกับ
ใช่ใช่
ใช่
คอนหนูเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้ทำมาเยอะมาก นี่คอนเสิร์ตคู่ยังคิดอยู่เลยจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดแล้วเนี่ย ทำอะไรดีทุกคนทำเลย
เออ
มีอะไรที่ยังไม่เคยทำ
เอาดิเอาฟุ้งๆเลย
ฟุ้งๆเลย
เออ
Musical เล่นละครบางทีเล่นละคร
ละครเวที
ละครเวที
ละครเวทีเคยเล่นแล้ว ละครคุณธรรม
เออ ขอพอดหน่อยค่ะ
พล็อตเรื่อง
พล็อตเรื่อง เปิดเรื่องต้องเป็นยังไง
มีเด็กคนหนึ่ง
อ๋อ
เขาไม่รู้ว่า
ว่า
ผิดชอบชั่วดีคืออะไร
ยังไง
แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง
ยังไงครับ
ที่ปรงกับชีวิต เจอเด็กคนนี้ ผมว่ามันน่าจะลำบาก ผมว่าเปลี่ยน way ดีกว่า
จุดจบจุดจบจะเป็นไปไหน
ตอนจบ happy ending ครับผม
เนื้อเรื่องไงไม่รู้ happy ending
ขอ happy ending ไว้ก่อนเราจะมีความสุขเท่านั้น
เออของงบพี่ออฟไปเลยตอนเนี้ย
ขอเลย
อืม
ยอบถามมาอยู่ฮะว่าทำอะไรก็ดี
เออนี่แหละ
ใช่
จุดเริ่มต้น
เสนอได้ เราน่าจะถามทุกคนใน X อีกทีหนึ่งเหมือนกัน
น้องๆดูมันดิ gen 3 gen 4ค่ะ
เฮ้ยอย่าพูดถึงเขายังเด็กอยู่
เขามี spoil ว่าในรายชื่อของแบบ บอยแบนด์ใหม่เนี่ยมีชื่อซีพฤกษ์อยู่ด้วยนะอันนี้จริงหรือเปล่า
บอยแบนด์ ผมเห็นคลิปแล้ว มีผม
ใช่
แม็ก เน็ต
ใครอีก
พี่ออฟเป็น leader แล้วมีใครคนนะ
ใครอีกคนนึงคะ
เก่ง เห็นไหมบอกแล้วว่าคลิปนั้นนะมันเป็นตำนาน
มัน possible ขนาดไหนมันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหม
คลิปนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว เราทุกคนแบบไตร่ตรองแล้วว่าไม่น่ารอด ก็เลยเกิดเด็กกลุ่มใหม่ขึ้นมา อยากรู้ว่าสีกับใครบ้าง
ใช่ spoil ได้ไหมคะ spoil ได้ไหม
ผมรู้แล้ว เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ไอสิ้นเดือนนี้เนี่ยฮะ
อ่า spoil เป็นคำพูดไม่ได้
ใช่
spoil เป็นท่าทางได้ไหมว่ามันจะว้าวขนาดไหนแบบ
ผมว่า
ปึ๊บ
เด็กดูมันดิมีกี่คนนะ
สาม
30กว่า มีทั้งหมด25คน
ฮะ บอยแบนด์25
บอยกรุ๊ป
บอยกรุ๊ป
เนี่ยรอลุ้นฮะรอลุ้นเมื่อกี้พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่นบอยกรุ๊ป25คนเหรอ
แต่มันจะมีโอกาสมีพี่ซีอยู่นั้นจริงๆใช่ไหมขอความเป็นไปได้แบบจากร้อย
พูดเล่นพูดเล่นฮะ ลบ 100% ฮะติดลบ ไม่มีความแม่น ไม่ได้อยู่อาจจะแบบว่า ไม่แน่อนาคตอ่ะ
ก็คือรอติดตาม
ก็คือคักอยู่ฮะคือคักเราเห็นวิดีโอมาเหมือนกัน งงว่าผมเห็นได้ไงใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ไปด้วยนะ อย่างที่บอกฮะผมเป็นเจ้าของบริษัท
แสดง
คนเขาแบบต้องส่งมาปุ๊บงานไงเราต้องแบบว่าเช็คว่าเอ้ยมันโอเคยัง
ติดตามทางโซเชียล
เราแบบต้องแบบว่าดูว่าต้องปรับยังไงให้มันดีขึ้นหรืออะไร
อันนี้คือความลับบริษัท
ใช่แล้วพี่ออฟก็บอกก่อนว่าปรับตัวเองก่อน จบก็เลยไม่ได้เป็นต่อครับ
ครับผม
ดูจริงจังไหมอ่ะ
จากวันนี้เดี๋ยวพี่ซีมีงานอะไรให้ติดตาม
ฮะ ก็เดี๋ยวจริงๆมีซิงเกิลที่2ครับผม
ครับผม
ก็วางตารางเรียบร้อยแล้วครับว่าจะเป็นวันไหนแต่ก็ไม่อยากโชว์วันเผื่อเกิดอุบัติเหตุเผื่อติดอะไรอะไรเงี้ย
มันจะเป็นแนวไหนแตกต่างจากครั้งที่แล้วหรือเปล่า
ใช่ครับผม จริงๆอยากปล่อย3แล้วตอนเนี้ย
ข้ามไปไม่ปล่อยสองปล่อยสามเลย
เพราะว่า มันมีเพลงสต็อกหลายเพลงแต่ฟัง2ก่อนครับทุกคน ฮะ
เป็นแนวไหนเป็นแนวไหนคะ
เป็นเพลงแนว ช้ากว่า Super Secret
แต่ว่ามีท่าเต้น
พักก่อน บอกเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ฮะ ไม่เพลงแรกเราก็เปิดให้มันดูมีอะไรหน่อยเต้นๆคนจะได้จำหน่อยอะไรเงี้ย
อ่ะเพลงที่สอง
เราก็ไม่ได้เป็นคนร้องเก่งมากไงเราก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าดึงดูดให้เขาแบบว่าจดจำเราหน่อย
แล้วซีในปีนี้โซมีซีมี goal อะไรในปีนี้
ซีมีโชว์อะฮะ
go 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 เป้าหมาย
โกโก ไป ไปให้ถึงเพลงที่สอง
อ๋อ ผมมี goal อะไรตอนนี้ผมแข่ง กับแบรนด์ตัวเองอยู่
อ่า
ใช่ครับผมเพราะว่ากำลัง rebrand อยู่ ไม่ได้หายไปไหนฮะก็สิ้นปีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อยากทำแบรนด์ที่แบบว่า มีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็วางอะไรทุกอย่างให้มัน ชัดเจนอะไรเงี้ยครับผม
มันอยาก
มีใครตกงานมาอยู่บริษัทผมไหมฮะ
อ่ะประกาศหาตำแหน่ง
ประกาศหาตำแหน่ง
ตำแหน่งไหนบ้างคะว่าไป
อ่ะตำแหน่งว่าไป
ตำแหน่งผลิตเงินครับผม
เออ
ที่ปรึกษามีแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่มี ที่ปรึกษา มี C ตอนนี้มี C C แล้วก็ C มีที่บ้านจริงๆ
ไม่มีล็อกมงไว้ให้ใครเลยเหรอ
จริงๆมีที่บ้านมาช่วยงานด้วยฮะ ก็รู้สึกแบบ happy อะไรนะครับ การตลาดยังไม่มีเลย
ซีอยากให้มันโตไปยังไงกับ
แบรนด์เหรอฮะ
ใช่
ไม่มีอะไรมากเลยคือผมแค่รู้สึก happy มากที่ทุกคนแบบได้ใส่เสื้อผ้าที่เรารู้สึก อยาก present ออกมาไม่ว่าจะเป็นแนวไหนหรืออะไรยังไงเรารู้สึกเห็นคนใส่มาทุกวันนี้ยังเห็นคนใส่คอหนึ่งมาก็รู้สึกแบบปลื้มปริ่มที่แบบว่าเขาอุดหนุนเราอะไรเงี้ยก็จริงๆอยากให้โตมาไงจริงๆถ้าเอาฝันแบบที่เรานั่งเขียนแบบ mission อัตลักษณ์อะไรหลายอย่างคือเราอยาก มันไกลไกลเกินแต่เราก็เขียนเวอร์ไว้ก่อน
เออมันต้อง
เราก็แบบว่าตั้งเป็นแฟชั่น street ระดับโลกเงี้ย
อืม
ฝันให้ไกลไป
ให้ถึง
ให้ถึงครับผม
เออ
ถึงมันไม่ถึงแต่เราฝันให้ไกลมันเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ที่
มันมีแรง
มันมีแรงส่ง
มันมีแรงความคิดเราอะไรเงี้ยอย่าไปยอมแพ้ทุกอย่างเจออุปสรรคหมด
โอเคครับ
ทำงานกับสิ่งที่ยากที่สุดผมรู้แล้วว่าอะไร
อืม
คน
คน จริง
แต่เราก็ต้องแบบว่าเรียนรู้กันไป ทุกอย่างมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย พูดถึงแล้วแบบ เปิดรับงานบริษัทได้ไหมแล้วสัมภาษณ์เอง
อ่ะประกาศตรงนี้อ่ะประกาศตรงนี้ประกาศว่า
คิดอยู่อะคิดอยู่ ผมว่าจะอยู่ฮะ
ให้พื้นที่ประกาศ
เดี๋ยวไว้เขียน ถ้ามันโตขึ้นถ้ามันไหวนะเพราะว่าเราทำหลายอย่างด้วย
ตอนนี้ก็แฟนๆเราเขียนเรซูเม่ไว้เลยนะ
ได้ครับก็ถ้าออกมาแล้วคอลเลกชันใหม่ก็ฝากติดตามเรื่อยๆด้วยครับผมก็จะทำให้ เป็นเขาเรียกอะไรให้เป็นแบบ ที่ชอบมากขึ้น อันเก่าไม่ได้ไม่ชอบนะเราชอบแต่เรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ชัดเจน ในบางอย่างเรารู้สึกว่าแบรนด์มันก็เหมือน แบรนด์สินค้ามันก็เหมือนแบบ คู่รักอะ คู่เราอะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากจะแบบดูแลทุกอย่างให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาพเบื้องหลังเบื้องหน้าหรือการ service อะไรเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบซื้อของก็จะซื้อของที่มีคุณภาพหรือว่าการดูแลที่ทั่วถึงอะไรเงี้ยมันก็ปรับเปลี่ยนหลังบ้านไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยว ถ้าคอใหม่เดี๋ยวมาแจก แต่ จำคำพูดผมไว้ว่า
แคปแล้วนะ
ดิจิตอลฟุตปรินแล้วนะ
ได้ โดยพี่สื่อทุกคน เสื้อคนละตัว แต่มีกี่คนอ่ะ
เยอะ ร้อยร้อยร้อย
รู้จักกันหมดเลยใช่ไหม
รู้
ร้อยจริงใช่ไหม
จริง
งั้นผมจะเอามา100ตัว แล้วพี่ก็ฝากแจกให้กันด้วยฮะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ซี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องไหนฮะ ขอบคุณครับ ใช่ไหมมัน ไฟมันลงหน้า
เข้าหน้าเออใช่
เก่งแล้วเนี่ยตอนนี้ ได้ครับ
อันนี้เลยซีอันนี้เลยมือถือม่วงเลยค่ะซียืนมองเลย โอเคครับผม
ครับผม
อันนี้ค่ะหนึ่งสองสามโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม ไล่มาเลย อันนี้ เอานี้ก่อนละกัน ตึ๊บ ไล่มาเลย อันนี้ไล่อยู่ได้เลยไฟแดง วันนี้ครับ
ซีโอสุดหล่อแล้วนะ
สาธุครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม ฝั่งนี้ ทางนี้